ย้อนกลับมาประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่มาสวซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุก่อนหน้าว่านำขึ้นทูลเกล้าไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย ในขณะที่มีผู้ยื่นคัดค้านหรือร้องคัดค้านหรือว่าน่าจะรอจนกระทั่งศาลมีคำวินิจฉัย หรือแม้กระทั่งที่ร้องว่า ยังมีเวลา ยี่สิบ วันทำไมถึงเร่งรัดดำเนินการนำขึ้นทูลเกล้า เมื่อวานนี้ตอนเช้านายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าทุกอย่างที่ดำเนินการไปนั้น เป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนซึ่งผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา และก็ผ่านความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมาย ยืนยันว่าดำเนินการตามข้อกฎหมายทุกประการ ในเวลาต่อมาเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยกคำร้อง ที่มีผู้ขอให้นายกชะลอการนำขึ้นทูลเกล้า นายกรัฐมนตรีตอบคำถามนักข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ โดยระบุว่าโดยระบุว่าแสดงว่าดีใช่ไหม แต่ว่าในส่วนอื่นก็ต้องรอฟังกันต่อไปอันนี้หมายถึงประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยฉบับแก้ไขที่มาสว สุดท้ายศาลจะวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยนะฮะ